เดี๋ยว ไอ้แล้วก็บอกว่า
สวัสดีค่ะ
ป้าป้าดาแกลืมรถไปจริง
เอามันคืองอกลงในนี้เสือ
ๆ ด้วย
มันคืองอกไว้
เดี๋ยว ป้าแกขี่รถไปปุ๊บพอมืดมาปุ๊บแทนที่แกจะขี่รถกลับแกเดินเลาะมานี่เลยปุ๊บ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 
อ่ะ
เดินลัดเลยทางลัดเลยเหรอ
กลัวไม่ทัน
ทางนี้เหรอ เพราะว่าอยู่โน่นอยู่โน่นอ่ะ
ลืมรถไว้ เออ
เอากุญแจไว้ก่อน
กุญแจก็คาไว้อีกต่างหาก
ไม่นานไม่นานไม่นานอีกไม่นานจะหาย
แล้วคากุญแจไว้ด้วยนะ นานมากเลย
แกก็คาไว้อีก
คอยรดน้ำไปสวนโคสมอสเสร็จอ้าวป้าดาก็ยังไม่มาเอารถอีก
เดี๋ยวมาแล้วสวัสดีค่ะคุณ
จนกินข้าวอิ่ม
ไปไหน
จัน
นะถึงไปเอารถเนาะ
โอ้สำหรับ
กันนะคะคุณจตุพร
โอ้ เป็นไปได้
ถ้าตรงที่เป็นร่มมันยิ่งขึ้นเยอะไอ้ตรงที่ป้าหวานเนี่ยขึ้นเยอะตรงพี่แอนหวานไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่มันไม่ค่อยเห็น
อืม อืม มันมันกำลังมาแล้ว
สวัสดีค่ะทั้งห้าสิบท่านนะคะคุยกันไปทักทาย
เจ้าเมื่อเช้าเมื่อเย็นนี้ดูแล้วมันกำลังขึ้นอย่างนี้เนี่ย
ขึ้นแบบ
กันไปเด้อ
ของป้าแบบเต็มที่เลยอ่ะ
ของป้าขึ้นเร็ว
หวานแบบประหยัด
เออ
อันนึงวันปักหนึ่ง
ของคอยดูแล้วกำลังขึ้นนี่ อืม
มาค่ะกินข้าวด้วยกันจ้า
เพราะว่าอาบเต็มที่เลยเมื่อเย็น
อาบน้ำเต็มที่บ้าง
เอา <laughs> อาบน้ำแล้วมันจะได้ขึ้นเยอะ
เอาแล้ว
ๆแต่ของป้าสิแงะ
ปารีสผสม
คุณมณีรัตน์คุณ
ทุบหน่อไม้แล้ว
อันนี้จะไม่หมด
ละเอียด
แงะเลยของป้าสิแงะแงะ
นะเนี่ย
รูป
รู้
คุณแม่แอนเบน
รู้นะรู้นะมัน
คนขับรถมันเหนื่อย
คุณพี่จตุพร
ถ่าย คลิปอย่าเอียงสิ
แขนซึ่งกันและกัน
อืมลืมไปซื้อ อะไรนะ
เสือกินข้าวไหมเสือ
โอ้โห
นั่นกับ
กินข้าว
เดี๋ยว
ระวังไปลืมรถที่อื่นจะหายนะป้าดา
เดี๋ยวตอนนั้นเข้าบ้านก็
เท่าไหร่บางวัน
ตอนนั้นเข้าบ้านตามหาจานข้าวอยู่เสือไปหา
ประดาหักแรกมัน
อะไร
ข้าวบ้านป้าดาอีก
ไปร่อนที่ ข้าวไปติดปาก
หัวแต่ละหัว หัวแต่ละหัว
ข้าวไปติดปากรีบมาก
อืม อ่ะพี่ใหญ่กินเยอะนะพี่ใหญ่นะ
ก็อะไร เอาละ
เดี๋ยวผอมนะเดี๋ยวเป็นห่วงเด้อ
กลัวผอมเนี่ยผอมลงไปเยอะเลยเนี่ย
โอ้โห
ผอมแล้ว
แล้วเดี๋ยวพอไม่พอของกินจะมีแต่ผัก
อืม
มีเนื้อที่ไหนเนี่ย
มันมันไม่ใช่ทำให้ผอมนะกินผัก
กินผักกินหญ้าแต่มันได้อ้วน
บอก
ดูดูดูวัวดูควายเลย
จะเบิ่งงัวเบิ่งควายที่ล่ะ จอยที่ไหนแล้ว
เออ หางอ่ะ
แต่
บ่ได้กินเนื้อได้นั่นน่ะ
อืม
แต่มันคนละกระเพาะนะ
เออ
คนมากินผักมันจะผอม
เออ
ไม่ใช่
อืม
บ่มีผอมครับ
อืม
แน่นบ่
ผอมไหม
อย่า
ไหน
เห็นบอกกินเจน่ะ
อย่าพูด
อ๋อกินเจเหรอ
กินแจ่ผมนี่ไหนล่ะ
อืม ผอมไหมผอมไหม
แต่เบิ่งนี่เจ้ากินเนื้อนะเบิ่งเจ้ากินไก่
อย่าพูดสิสำลักเลยเนี่ย
กินเออเออ
กินหมูบางนี่นั่นน่ะ
แม่นบ่
เป็นไง
เอาเอาเอาเหรอ
เออเนาะ
อืม
โอ้พูดจะจนสำลักเลยนี่
เออแต่พูดถึงว่าอะไรนะ
เดี๋ยว
มันมีตัวอย่างให้เห็นไม่ใช่
ช้างหมีแพนด้าอะไรก็มีแต่อ้วนๆเนาะกินใบไผ่เนาะ
เออเออ ขอขอน้ำหน่อยพูดดีมากเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะขอให้สวยและรวยยิ่งขึ้นนะ
อุ้ยสาธุค่ะ
เสิร์ฟน้ำหน่อยเสิร์ฟน้ำผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยเร็ว
ขอให้สมพรปากเด้อ
ขอให้สวยๆและรวยยิ่งขึ้น
ให้มือไปยังไม่หมดอยู่มือหนึ่งอ่ะ
อืม
ไปมือหม้อเลยเว้ย
เรียนทิ้งตัวกับเสือในสวนสัตว์อยู่บ่จอย
หนึ่งหก
ฮะ
กับจอย
เอามันกินเนื้อเนาะ
อืม
เฮ้ยมันบ่มีเนื้อกิน
กินเนื้อจอยเลย
แต่ว่าหมีแพนด้าให้อ้วนเนาะกินแต่ใบไผ่
แม่น
แล้วไม่ได้ล่ะกินไม่เห็นอ้วนเลย
นี่
มันกินเนื้อไง
เออ
คนนี้กินเท่าไหร่ก็
เออ
ไปกินผัก
รั่วหมด
ถ้ากินผักกินหญ้ากินเจบ้างอาจจะอ้วน
เออ
พี่ต่อให้กินเนื้อกินเจก็ไม่ไม่รั่วหรอกพี่มันรั่วหมดกระเพาะรั่ว
ไปตลาดก็ซื้อผักมาอยู่แล้วนี่
เหรอ
แกกินได้สามสี่มื้อนะแกยังรั่วหมดเลย
เหรอ โอ้ รั่วหมดไม่ไหว
มี
กระเพาะรั่วหมดแล้วมั้ง
คุยกันไปเลยค่ะ
เขาอยากรู้แล้วซ่องอย่างอยู่ไกล
เงียบแล้วตอนนี้
มันจะกินตั้งนาน
อ๋อเห็นอยู่
พูดเสียงเก็บ
มนโอม
ไอ้เทียไม่ไหว
ยาชี ยาชี
ใส่เลนไวน์
ใช่ใช่ไปถ่ายน้ำมนต์นี่
ยาชีถึงกับตกใจทำไมวันนี้
ถ่ายถ่ายอยู่เที่ยงคืนนะ
เยอะจังเลย
มันเปิดมันล่มเฮ้ไม่เฮ้หมาน้อยหมาน้อยเท่าบะปี
โอ้โห
บักม่อน เอาไปอ้ามอมบึ้งบึ้งบึ้งอยู่พัดลมใหญ่
มันไปซักน้ำหนัก
มันเป็นยาน้ำมันอยู่
หมาว่าหนักหกกิโล
กำลังกินข้าวกัน
ไม่สด มันต้องอาบน้ำมากับมันกะลิงเหนียวไม่ล้าง
สวัสดีค่ะคุณแม่คุณ
เป็นที่สูง
อืม
มันแนงอาบน้ำมือเว้นมือคอยว่าแนงมันถึงความบุก มันเป็นเหนียว
เล่นพระราชเนี้ยมันก็ต้องอ่านโอ้โห
ดาราเติมพลังแล้วดาราเติมพลัง
พระราชอะไรมัน
เอ๊ะอันนี้รอบที่เท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ข้าวผัดไข่ ข้าวไข่เจียวอ๋อข้าวไข่เจียว
หมด
เขาบอกว่ากินต้องกิน
ป้าถึงจะกินให้หมดจานเลย
พุ่งออกเลยเขาอยู่ไม่อยู่อ่ะ
ปรุงออกเลยกินให้เด็ดได้อ้วน
พรุ่งนี้อ้วน
อ้วน
บ่อ้วนเขาบอกเขากินเขาบอกเขากินเนื้อ
อันนี้อันนี้ซื้อนมซื้อขนมไปกินเราในซื้อด้วย อ้าวเหลืออะไรอีก เอ้า
จะกินยา
ไข่อีก
จะกินยาอะไรต้องกินข้าว
ดูดูมาแย่งไข่กันทางนู้นไม่ไปนั่งกินมาแย่ง
เนี่ยไข่ก็ไม่
โอ้โหนี่ผักเป็นของถาดจะมาแย่งหน่อย
แต่มันมันมีดอกไม้ก็กินไม่ได้
อ๋อไม่กินหน่อไม้ไม่หลังหลังปวดหลังอยู่นะ
ของโปรดยาชีทำไม กันหิวแล้วมาเลี้ยงกินพร้อมนะ
มันไปกินในกระเพาะปลาบ่น่ะ
ใหญ่กินข้าวไปโป๊ะโป๊ะดูดู
กระเพาะปลามีหน่อไม้
เต็มเต็มท้องนะ
โป๊ะมา
ปุ๊มาในย่อง
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหา
อ่า
เอ้ย
ไปเยี่ยมยาย
ไปด้วยไปด้วย
ยาชีบ่ให้ไปมื้อน่ะ
บักอันนั้นเด้อบักบักโอนน่ะเฮ็ดตัวบักใหญ่โอ้ย
ให้ยิ้มให้น้อง
แม่
เลยพรุ่งนี้ไปหา
มันไม่ยาฉีด
สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยาฉีดเห็บ มันมียาฉีดเห็บ
บักหลงน่ะมึงเอาไปมืดจน
บักเปิ้ลบีสวัสดี
เอาไปน้ำ
ขอลองละไปบักหลง
เห็บมันจะบ่คืนได้มียาฉีดเห็บ
ได้อีแม่เนี่ยก็ย้อนอยู่ฟอนไลน์เนาะ
ทั้งสีทั้งยอดทั้งพ่นน่ะมันยังมากัดอีกอยู่น่ะ
มันยัง
ยอดใจก็เห็นวางอยู่ห่างผนังน่ะนะ
มาไปกี่โมง
ยังก็ย้อน
ยังไม่ได้หยอดอยู่
ไม่หยอดเด้อมือน่ะแล้วมึงเออมึงเอาบักหลงไปพร้อมเด้อ
ข้าวแล้วไหม
บักมืดชอบแผลได้บักหลงเนี่ย
ไปกินข้าวห้องหน้าเด้อ
ผลเนี่ยนั่นมันกำแพงกับเพิ่มผืนมันผลเบื่อ
น่ามีแต่เมียแรงเนาะมาดำดามทางฝนตกดีขนาดไหม
ต้อง
ไปกินข้าวหน้า
เอากันมาวาดเอ้ยมามาโรย
วันเรา
เลยที่จับมันได้บักหลง
เราไปกินข้าวกลางวันข้างหน้า
มันเขาไม่ได้เฮือนกันจะจับมัน
ไปเช้า
มันเข้ามาอยู่ในนี่
ก็ไป
ห้าหกคน
มันเข้ามาอยู่ในนี่นะ
อ๋อแบบลงไลฟ์ก่อนใช่ไหม
เขามันก็เอาประตูหลอดง่ายที่อย่างตันไว้
ให้มันเข้าก่อนแล้วก็ตันหน่อยนะ
ตันไว้มันก็หลอดกับมันไต่มันบ่วงกันบ่ได้เฮือนไป
มีอะไร
โอ้
ยมาอ๋อ
หลังไปก็ง่ายๆก็ยากเลยเนาะ
ค่ะปุ๊
เอ๊ะประตูยุโรโหมันเลยละโอนน่ะ
ปุ๊ชาแนลมีห้านาที
เดี๋ยวบักหลงเอามาติดอีก
ไม่ถึงแล้วเมื่อกี้อยู่ช่องนี้แป๊บเดียวไปโน่น
อยู่จ้องแล้วพึ่งเลย
อืม
โอกาสรอด
แต่ก็ขอบคุณปุ๊
สิ
อ่ะอ่ะโอเคค่ะอ่าเราก็จะลงเหมือนกันนะ เอฟ ซี อุ้ยอ่ะหันหันพร้อมกันหันพร้อมกัน
นี่ปุ๊บบอกจะมา
สำหรับไลน์นี้ช่องแอนคอมนี่ช่องยาชีลงไลฟ์
จริงอยู่นะปุ๊บ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ประภัยขอบคุณค่ะ
เจอซื้อมา
พี่น้องนุชขอบคุณค่ะ
ไปกินข้าวด้านหน้า
ได้
กินข้าวกลางวันที่บ้านปุ๊บ
เรื่อง
คุณจริยา
ขอบคุณค่ะฝากดูคลิปอย่างน้อย
ยานะมัน
ลงมากระโดดมานี่
อุ้ย
ย่า
ย่า
ไปในตามในใจเดียว
สี่คนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งคนอุ้ย
แต่สุขตามันหลอดมันหลอด
ไม่หนูรู้ใส่ก่อนอันนั้นอะไรคะ
อะไรเดี๋ยวไม่รู้ใคร
โอ้อาหารมาอีกแล้วเดี๋ยวกินก่อนนะ
อ้าวนั่งลงต่อ
ลงต่อ
เออ
มาอีกแล้วป้ามาอีกแล้วป้า
ยายที่ไปจับหลง
กินมากเลยนี่
ยายที่ไปจับหลง
จับลงเลยต่ออยู่บนคืนอ่ะมันเขาว่าตะกา
เบิ่งมืดกันละกันไล่เฮบกันป้องเฮาเท่าอยู่หากันจับมันมีจับมันกันลาบกันยามันป้องเฮาเท่า
ป้องมาจับ
เดี๋ยวผ่าคุ้มนี่
ใช้ถุงมือสีส้ม
บอกเอาผ่าคุ้มเลย
เอาเปิดแล้วได้ไปฉีดยาอีก
บอกเอาผ่าคุ้มมันประกัด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอเดินทางไกลเนาะ
ว่าวันเนี่ย
ก็เหนื่อย
เข้าไปเข้าบ้านมันนี่หัวละเมฆนี่เลย
ไม่มีฮอตมือถือแล้วว่าแม่
แม่แล้วสั่งอะไรมาอีกแล้ว
จักมันแล้ว
ไหนไหนเท่าไหร่นะรองเท้าน่ะ
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท ก็สวยดีนะ
ปกติอะไรนะอีกอันนึงยี่ห้ออะไรนะอุ้งเท้าแมวอ่ะชอบโฆษณา
อืมมาเด้อปูเด้อมากินข้าวเด้อ
กินองุ่น